วิธีการเลือกกิ่งที่จะเอาไปชำนะครับ กิ่งของต้นทองอุไรนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงสีเขียวๆนะครับ ยอดตรงนี้นะครับ ยังไม่ต้องเอานะครับ ผมจะเลือกเอากิ่งขนาดนี้นะครับ จะมีสีเขียวๆสีน้ำตาลนะครับ เลือกเอาเพื่อที่จะไปชำนะครับ ชำง่ายนะครับ เกิดง่ายนะครับ ติดง่ายนะครับสำหรับต้นทองอุไรนะครับ นะครับ ผมจะเอากิ่งนี้สองกิ่งนี้นะครับ หลังจากที่เลือกกิ่งได้แล้วนะครับ ก็ตัด ลักษณะนี้นะครับ ไม่ยาวนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ตัดยังไงก็ได้นะครับ ขอให้มันเหลือตรงตาตรงนี้ตรง นี่ตรงใบตรงนี้นี่เพราะที่ว่ามันจะงอก ยอดนะครับ จะติดยอดแล้วก็งอกออกมานะครับ ข้างล่างก็ทำเป็นเฉือนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ รูป ปากฉลามอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อันนี้เอาใบมันออกให้หมดเลยนะครับ อย่าให้เหลือใบนะครับ เพื่อที่จะให้มัน คายน้ำออกให้หมดนะครับ ออกแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งที่เตรียมต่อไปนะครับ นี่แก้วกาแฟนะครับ แก้วกาแฟเปล่าที่กินหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะ นี่ทั้งฝาทั้งตัวแก้วนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในการปักชำต้นทองอุไรนะครับ กิ่งนี้นะครับ อันนี้ไดมอนด์นะครับ ลูกชาย <laughs> นี่นะครับ ขุยมะพร้าวใส่ลงไป เตรียมไว้นะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ คุณผู้ชมที่ไม่มีนะครับ ก็เตรียมไว้แบบนี้นะครับ ครับผม
เห็นแก้ว
โอเค เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ทำทีหลังครับ เดี๋ยวจะทำตัวนี้ก่อน เตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ ไม่ให้เปียกไม่ให้น้ำ ขังนะครับ พอมี น้ำอยู่นะครับ รู้ว่ามีน้ำนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำนะครับ เราจะปิดไม่ให้อากาศเข้านะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เอากิ่งพันธุ์ตัวนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ เอาด้านแหลมนะครับ เสียบลงไปเลย เสียบไว้แค่นี้นะครับ เสียบไว้เฉยๆนะครับ กิ่งที่สองก็เสียบ อย่าลืมนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ให้หันปลายขึ้นด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะแทงยอดแตกยอดออกมานะครับ เสียบลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ฝานะครับ ปิดฝาลงไปเลยนะครับ ปิดฝาเสร็จนะครับ สิ่งที่เราเตรียมต่อไปคือนะครับ เทปใสนะครับ หรือผ้ากาวนะครับ สีใสนะครับ พันนะครับ ตรงรอยต่อ ของแก้วกาแฟนะครับ กับฝาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้านะครับ แล้วก็ตรงปากตรงนี้ นะครับ ปิดไม่ให้อากาศเข้านะเพราะป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ เรามาสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า มันจะงอกขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ จะมียอดแทงยอดงอกขึ้นมานะครับนี่ผมเพิ่งเปิดเมื่อเช้านะครับ มันโดนอากาศมันเหี่ยวนะครับ แต่ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวก็ฟื้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแก้วนะครับ มันก็เลย ไม่โดนอากาศนะครับ มันมาเจออากาศปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
พ่อครับพ่อครับ พ่อครับ
ครับผม
ขอเก้าอี้หน่อยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะไปทำกันเลยนะครับ ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็เอาเทปกาวพันนะครับ เทปกาวเทปใสพันนะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือการชำนะครับ กิ่งทองอุไรนะครับ ในแก้วกาแฟนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ หลังจากที่ชำลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ผมใช้เทปใสพันนะครับ รอบๆนะครับ ตรงที่รอยต่อนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้านะครับ ตรงไหนมีรูนะครับ ตรงรูหลอดนะครับ ก็ปิดไว้เหมือนกันนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นยอดนะครับ ข้างในนะครับ จะแทงขึ้นมานะครับ เป็นสีเขียวๆนะครับ แสดงว่าต้นนั้นรอดแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ จบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ